หุย
อะไรนะ
จับคนนี้อีกแล้ว
พูดได้พูดได้พูดมา
พูดก่อนพูดก่อน
แก้นี่ยังไง
ฮะ ขออีกรอบ
ไอ้ตรงที่เป็น จรวดมันแก้ยังไง
กดรัว
กดรัวๆจนมันจะหายไปสี่ตุ่ม
อ๋อ โอเค thank you
เอาว่าทำไงดีอะ ทำไงดีอะ ต้องฆ่าคนไปยังเนี่ย อุ้ย ฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง ต้องเอามั่งดิ คนไหมมีคนไหม มีไหมมีไหม มีไหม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 
Double kill.
หุย ปะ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  เร็ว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  เอามาต้นปะปะปะต้นนำเลยนำทางเลยต้น เดี๋ยวมีคนเจอศพเร็ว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  อุ้ย แย่ละ
โอ้โห ศพตรงไหนเพื่อน
โอ้โห
คือ เอากูไม่ตายด้วย
อามศพตรงไหน
ห้องชื้น
ห้องชื้นเหรอ
ชื้นไหน
ข้างบน
ชื้นบน
ห้องชื้น กูตอนแรกกูดูกล้องอยู่แล้วกูเห็นสีไออาร์มมึงเห็นสีแดงวิ่งผ่านมึงไปปะ
กูไม่เห็นกูทำ quest
ข้างบนอะ ไม่เห็นสีแดงใช่ไหมโอเคไออาร์มไม่ใช่100%แล้วก็
เขาเห็นสีเหลืองนะ
โอเคโอเคสีแดงวิ่งสวนผมตรงห้องกล้องใช่ไหม แต่ สงสัยไอ้กายกับไอ้อู๋อะ
เดี๋ยว
ขอเหตุผลครับ
เดี๋ยวไอ้สัตว์
เหตุผลเพราะว่า
เฮ้ยเหี้ยคำว่าเดี่ยวแท้
ๆเหี้ยกูคิดกู
อ้าวไอ้อู๋ไอ้กายชัด ไอ้กาย
เดี๋ยวคุยกันดีๆก่อนทุกคน
กายก่อนกายก่อนเอาสีส้มก่อน
อ้าวกูโหวตไอ้อู๋ไปแล้วไอ้เวร
ไม่ใช่กู
เอ้ามึงบอกไอ้กาย
เอาเหี้ยกดใครกันเนี่ย
สีส้ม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 ก่อน
ๆกูเดเจอร์
สีส้มก่อนก็ได้ สีส้มก่อน
ใครบอก
ไออาร์ไออาร์ไม่ใช่กูว่าไม่ใช่กูมีเหตุผลที่กูรู้ว่าไออาร์ไม่ใช่
กูไอ้เจอร์โหวตกู
ไงล่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหคะแนนเสียงล้นหลามมาก
ไม่ใช่กู
ไม่นะ
double kill แพ้แน่เลยอะต้องตบตุ่ม
กูดูดาวอยู่เนี่ย
ตบไม่ได้แล้วตอนแรกมันตบได้เพราะแม่ง cooldown ตั้ง60
ยืนมองหน้ากันแต่ก็ไม่มีใครทำอะไร
กดทำไมอ่ะเพื่อน
ปรับทัศนคติก่อนไม่ใช่กู
ๆไม่ใช่กู
ทำไมอ่ะทำไมต้องไม่ใช่
อ่ะแล้วทำไมถึงต้องใช่กูล่ะทำไม
ไม่กูแค่สงสัย แต่ไออาร์มไม่ใช่100%สีแดงไออาร์มก็ไออาร์มเห็นสีแดงใช่ไหมอ่ะ
ไม่รู้กูบอกกูไม่เห็นกูทำ quest อยู่
ไอต้นอยู่ไหนวะลาวเมื่อกี้
เราเมื่อกี้
ไหน
ที่มึงบอกอยู่ห้องกล้องใช่ไหม
อาร์มอยู่ไหน
กูเกือบเข้ามาทางแอดมินอะอยู่ตรงลงมาจากห้อง commu ที่ตรงเสาให้กดแล้วเรียกห้อง commu ใช่ปะ
มึงมาจากซ้ายใช่ไหมมึงมาจากล่างซ้ายใช่ปะ
กูไม่กูอยู่ตรงกลางที่มันเป็นห้องเติมน้ำมันอะแล้วกูก็ออกมาแล้วก็ลงมาตรงๆเลยอะ
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
เอ้า
ได้ครับ
มาไปแล้วเหรอ
ใช่
ไม่นะ
อาร์มจะเอาใครก่อนเดี๋ยวไอ้อูกับไอ้กายอ่ะ
กูวิ่งไปตรงนั้นทำไมไม่เจอต้นวะต้นบอกว่าวิ่งลงมาจากห้องน้ำมันมาห้องคอม
ขอโทษนะครับ
ไม่แต่ถ้าเกิดเป็นราวที่แล้วอ่ะกูเห็นต้นนะที่อยู่ตรงห้องคอมมูอ่ะ
อาร์มจะเอาไอ้อูก่อนหรือเอาไอ้กายก่อน
ไม่ใช่กูไม่ต้นก็กายกูทิ้ง dying message ถ้ากูตาย
เชี่ยแต่สีแดงก็มีสิทธิ์เป็นไปได้วะเพราะสีแดงมาจากทางซ้ายมาจาก
ไม่เห็นใครเลย
อ่ะจริงๆมึงก็มีสิทธิ์นะเจอมึง
แต่อาร์มไม่เห็น
เขาเห็นสีเหลืองตลอดนะ
ก็เห็นตลอดเหรอ
ตลอดก็สีเหลืองมันอยู่ห้อง
เห็นอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า
ผมอยู่ห้องกล้องอ่ะ
เห็นอยู่ฝ่ายเดียวเฉย
เอาไงเนี่ย
ยิ้มรั่วแล้วยิ้มรั่วแล้ว
มาดึงนะ
ก็
เออมาดึง
พอเข้าเกมไปสีเหลืองก็ทำ quest อยู่ไม่ใช่หรอเข้าไปก็ทำ
ไม่ได้ท
เอ้ยจะหมดเวลาแล้ว
ำสีน้ำเงินก่อนอาร์มสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินก่อน
กูเอาสีส้มออกก่อน
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
มูโซ่กันหมดเลยชิบหาย
มึงแพ้แล้วลาก่อน
โอเค
ไปละ
เรียบร้อย
เจอมึงเสียเครดิตแล้ว
กูขอโทษ
ใครเขา steal โหวตกูอยู่เนี่ย
แล้วกูไอเจอร์มึงไม่มีเครดิตแล้ว
ไม่นะ
เจอกูจะฆ่ามึง ไม่มีใครมาซ่อมไฟหรอ ฟอสไฟซ่อมเสร็จแล้ว <laughs>
มึงอย่าไปเชื่อไอ้เจ้อกูบอกเลย
กู
ใช่
กู
เลยโอ้โห
มันประกบคู่นี้อีกแล้วอะ <laughs> ฮะไม่ได้เป็น ไปทำไปทางซ้ายก่อนกันแล้วกันนะ อุ้ย อะไรอะไฟดับ ไฟดับ ช่างแม่ง อีกคนนึง อ่ะ very good เรียบร้อย อ๋อ quest อันในห้อง อ่ะ หึ ปรึบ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 อ่ะ แต่ไป quest ห้องนั้นสองอันเลย แค่นี้ quest ก็เสร็จหมดแล้ว ปะโถ
เชี่ยมันตายเยอะอะแป๊บนึงนะ
พี่วิ่งหาศพอยู่อะ
แป๊บนึง
โอ้โหสาม
เฮ้ย
อันนี้ killer กี่คนอ่ะ
สีเหลืองนะ
อันนี้ killer กี่คนนะ
ไออูมันยังรูดการ์ดอยู่กับผมอยู่เลยอะ
แป๊บนึงอันนี้ killer กี่คน ฮัลโหล
ใคร setting อะกูไม่รู้
สองคนสองคน
สองใช่ปะ
เออ
พี่เจมส์นั้นหนึ่ง
เอ้า
อุ้ยมีความมั่นใจ
อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอมึงโยนกูทุกตายนะ
เดี๋ยวไอ
ถามพี่ขอถามว่าทำไมเป็นพี่พี่ถามก่อนนะ
กายไอเห็นไออู่รูดการ์ดล่าสุดประมาณกี่นาที
โอ้โห ประมาณกี่นาที
เฮ้ยต้น
มึงบอกใครอะ
มึงโหวตใคร
กูอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียว
ต้น ไม่กูเห็น
กู skip กูไม่คุยกับใครทั้งนั้นอะ
ไอกายมึงเห็นไออู่จริงมันเนี่ยที่เห็นมันรูดการ์ดอะ
จริงจริงเห็นก็รูดการ์ดอยู่ข้างกัน
แล้วมึงก็มาทำอุณหภูมิใช่ไหม
ใช่ใช่กูเดินออกขวาไปแล้วก็ไปข้างบน
อ่ะกูบอกไว้ก่อนนะ สีแดงกับสีเหลืองอะไม่ใช่ เพราะกูสแกนกันแล้วสองคน
สีส้มก็ไม่ใช่ครับ
สีเหลืองกับสีแดงกับสีเหลืองไม่ใช่ครับ
ไม่แน่ว่ะสีส้มก็อาจจะเป็น
ไอ้เพราะมันอยู่ด้วยกันล่าสุดแต่มันต้องเป็นกูตอบก่อน
แป๊บนึงนะอัน เชี่ยเอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอมึงเป็นแบบที่มึงไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่พี่ว่า งั้นถ้ามันสแกนกันแล้วไม่ใช่มันสองคนพี่ว่าสีส้มแน่เลย
ไม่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  ไม่ใช่แป๊บนึงพี่ คนผมคิดหนัก
เดี๋ยว
กูโหวตละ
ใครเดียวอะ
คือไอ้ต้นมันเล่น step โหวตเร็วอ่ะมันแปลกๆว่ะ
กูไม่รู้อะกูไม่เห็นกัน
วันนี้ชื่อต้นอีกแล้วเหรอ
ไอ้ต้นคือสีดำอ่ะไอ้ต้นมันเล่น step โหวตเร็วมันแปลกๆว่ะ
มึงจะเป็นบ่อยเกินไปแล้วนะ ถ้ามึงจะเป็นอีกอะ
ผมมั่นใจว่าผมโหวตคนเดียวกับต้นใช่ไหมต้น
ใช่เราโหวตคนเดียวกัน ว่าแต่โหวตใครวะ
นั่นดิ
ดำก่อนก็ได้ปะ สีดำก่อน
เฮ้ยต้นไม่ใช่คิดว่านะ
ไม่นะ
คิดว่านะคิดว่าไม่ใช่
กูไม่รู้กูมั่วแล้วไอ้เหี้ยกูปวดหัว
ต้นไปแล้วว่า
อุ้ย
ไม่นะ ใครโหวตกู
แตก
มีคนหนัวพี่เจมส์ด้วย
เฮ้ยสีเหลืองมันไม่ใช่
ต้นโหวตพี่เหรอ
ต้องกดตุ่มอ่ะไม่งั้นแพ้
เฮ้ยผมจะโหวตพี่เดียวผมยังไม่พูดถึงพี่ผมไม่พูดถึงใครทั้งนั้น
ไม่กดตุ่มแพ้ละ
ผมอยู่กับกุ้ง
ไปแล้ว
งอนผมอยู่กุ้ง
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวตายไปแล้วทำ quest ให้เสร็จเร็ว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 ประตู ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อได้อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โคตรเก่งเวทนี่เลย
ตึบตึบ ตึบตึบตึบ
เรียบร้อย quest หมด เฮ้ย แย่แล้ว คนต้องร่วมแรงร่วมใจกันไป ไปพลังแห่งมิตรภาพ ต้นอยู่ไหน เฮ้ยฝั่งนู้นไม่มีคนกดเหรอ เฮ้ยอ๋อโอเค
มึงเดือดจังวะต้น
<laughs> เอ้าสองคนนี้เหรอ
โดนแรกๆตลอดเลยอ่ะ
กูเป็นบ่อยเกินไปแล้วอะ
รู้ไหมว่า
กูฆ่าคนเดียวเองมึงเนี่ย
เมื่อกี้ที่
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว quest กุญแจเยอะดีเนาะ
เร็วไปทำเสา ฮะ
ไปดาบ มืด ดึงดาว นี่ สแกนตัวไป เฮ้ยอูสแกนอูมีสแกนอูเป็นคนแน่นอน
ใครมันมา
ฆ่าคน AFK หรอ
ไอ้ต้นมันเดินแล้ว
อ๋อ
ไอ้อาร์มมัน AFK อยู่ มันจะให้ผมใส่ร้ายไอ้อาร์มวะ แต่มันไม่ใช่ไอ้อาร์มไง
อูบริสุทธิ์ครับอูเป็นคนบริสุทธิ์แน่นอน 100%
กูฟูปากกาย
ทำไมถึงพูกันสองคน
เพราะว่ามีสแกนทั้งคู่ยังไงล่ะครับ
มันต้องสแกน
เลือดกันไวเหลือเกิน
สแกนอีกคนนึงคือใคร
ไม่รู้
มีใครได้เช็ค quest สแกนไหมมันต้องมีสแกน
พี่เช็คแล้วพี่ไม่มี
เห็นมีไปตรงนั้นแค่สองคนเอง
คนที่ต้องสแกนมันต้องมีสามเหมือนจะมีใช่ไหมจูนใช่ปะ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวงั้นตาต่อไปไปกับไอ้สีน้ำเงินกับสีส้มแล้วก็ไปพูดด้วยนะว่าสแกนสามคนหรือเปล่า
กูสแกนเสร็จไปแล้ว
ไออูสแกนเสร็จไปแล้วแต่กูยังสแกนไม่เสร็จ
อ่ะงั้นกายไปเช็คจูน
ได้
จูน
จูนเช็คกายด้วยนะ
อ่ะเช็คกายด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราต่อไปมานี่แต่ตอนนี้คือ ไม่น่าใช่ไออาร์มเพราะไออาร์มมันยืนนิ่งๆมันยืนอยู่กับที่เลยบล็อกเดิมเลย
ต้นเป็นคนบริสุทธิ์
คือเอาก็ใช่อยู่แล้วแหละ
ไอ้ต้นตายมีคนเดินขึ้นไปปาดมันเชี่ยมันใจร้ายมากใครวะ
มันตายตรงไหนสรุป
มันตายบนหัวยานเลยพี่อาร์มมันยืน
ที่เกิดอะนะ
ตรงไอ้อาร์มหรอ
อุ้ยอูอูใคร
อูใจเย็นเดี๋ยวก่อน ไออาร์มไม่ใช่นะ
อาร์ม
เดี๋ยวแล้ว
เห็นเลยหรือเปล่าพูดมาสิ
คือ
คนที่ทำแบบนี้ได้มีอยู่คนเดียวที่แบบใจดำแบบเนี้ย
เดี๋ยวแน่นอนผ่านเลย
อะไรมาเหลืองอะไรพี่
พี่โหวตพี่ skip
ถ้าผมเป็นนะผมจะบอกให้ไอคนสแกนมันไปฟูกันทำไม
โอเคพี่ skip
skip กัน
ตาหน้าแล้วกันตานี้โหวตไปแล้วโทษที
คนอาจจะเป็นในใครตกไปมันคิวเดียว
นั่นสิ
เออว่ะเป็นไป
ไอตัวมันอาจจะแบบนั่งรับมีดอยู่เงียบ
ๆไม่รู้ว่ะ ใครตรงมันเปิดไมค์อยู่นั่นน่ะ ใครพูดกูสองคน
ๆพี่เจมส์
ฆาตกร
เอาผม skip นะพี่เจมส์
สวย พี่มาหาแล้วโต
ใครบอกพี่เจมส์วะ
พาจูนป้า มีสแกนจริงปะล่ะ
ผม skip
มา ช่างหัวมันจูนเราต้องเช็คสแกนกันก่อน เฮ้ยสุดยอดจูนมี สุดยอดโอเคจูนอู่กายบริสุทธิ์ผุดผ่อง แป๊บนึงจูนแป๊บนึง จูนเราด้วย จูนเราด้วย จูนอย่าพึ่ง ร้อยไป ไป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  ขึ้นไปกันเถอะไปไปไป อามเป็นปะเนี่ย เร็วไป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 เร็ว มี quest ตรงนี้กันเหรอ ผมไม่มีนะ ไม่มีเลยอะไปมีแค่ตรงกลางอันเดียว จุน จุนเร็ว จุน จุน จูน จูนเร็วจูนกดผิดเหรอหรืออะไร
เร็ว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  เร็วจูนเราจะตายกันหมดตายหมดแน่ คนไปกดมือต้องโดนปาดไปแล้วแน่เลยอะจูน
เฮ้ย ไม่ โอ้สุดยอด
จะเดินหนีแป๊บเดียวว่ะกลับมาเจอ
ยายเราคนดีเนาะ
เนาะเนาะจุนเนาะ
เรื่องนะ <laughs> กูไม่คิดเลยละ
ใครต่อเหรอ
ไอ้ไม่อย่าเพิ่งบอกนะทุกคนใจเย็นไอ้มึงเล่าดิกูให้มึงเล่า
ว่ะ
เออมึงเล่ากันเลยมึงเล่ากัน
กูเห็นสี ขึ้นมาแล้วกูก็กำลังจะออกไปแกล้งมันเว้ยแล้วกูก็กลับมาเจอศพจริงแล้ว แล้วกูคิดแล้วไอ้สีเหลืองต้องอย่างเงี้ยเอามึงฆ่ากูมึงฆ่ากูเลยโวยกูเลย
ไม่ใช่ทีนี้กูจะถามสีชมพูต่อ สีชมพูกูให้มึงเล่า
ต้องเล่าว่าอะไร
มึงเล่าดิสีชมพู
กูขึ้นไปซ่อมหัวเสา
มีอีกสีนึงเว้ยมีอีกสีนึงสีเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
มึงเห็นอะไรกันมาวะน่ะ
สีอาร์ที่กูเห็นนะกูเห็นไออาร์มอะวิ่งลงมาแล้วก็สีชมพูอะอยู่ตรงศพที่ตายได้ไปในต้น
ใครตกเก้าอี้วะ
ไอ้ต้นตายแต่เฟสแรกมั่ว
อ๋อสีแดงสีแดงมั้ง
ไอเจอ
ไม่กูไม่ใช่100% ไอ ไม่ไออาร์มก็ไออาร์มมันวิ่งลงมาแล้วแต่
กูว่า IL และโทษกูไอ L และ
ไม่ใช่มึงฟังกูก่อนกูยังไม่ใช่บอกให้มึงกูบอกว่ามึงวิ่งลงมาแล้วใช่ไหมแต่ไอสีชมพูอ่ะมันวิ่งลงมาทีหลังแล้วสีชมพูมันไม่ report ทำไมเอสมันถึงไม่ report
ที่อาร์มโหวตเจอแน่เลย
มันมีอีกสีนึงไอเอสมันกดอยู่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันมีแค่สองสีอีกสีหนึ่งคือกูนั่นแหละ
นี่ไงไอเฮียแอลมั่วแล้วไอสัตว์กูว่าไอแอลแล้ว
จะมีอีกสีหนึ่งอะไรไอ้เชี่ยไอ้กายกับไอ้จูมันอยู่ด้วยกัน
สีดึงมึงวู่วามเนี่ย
มึงมีความเชื่อถือมากแค่ไหน
อ่ะโหวตกูเลยจบ กูไม่อยากเล่นละ
มึงพิรุธเกินอ่ะ
อ่ะมึงสืบ
เรื่องมึงจะโทษคนที่ตายไปแล้วไม่ได้นะ
เดี๋ยวมึงสืบกันเองเลย
แย่แย่
double kill
นี่ไง